คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
มาพูดคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการเลิกจ้างนะครับในส่วนของการเลิกจ้างเนี่ยครับทางนายจ้างเนี่ยครับต้องมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างครับเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดไว้ครับ
ขอบคุณครับสำหรับคำถามเรื่องเกี่ยวกับกรณีของการเลิกจ้าง ในการนำเสนอความรู้ทางด้านแรงงานในวันนี้เนี่ยเราก็มาสู่ในช่วงท้ายๆของชีวิตของการเป็นลูกจ้างและนั่นคือสภาพของการสิ้นสุดสัญญาจ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางท่านพิธีกรนั้นได้พูดถึงเรื่องของการเลิกจ้างเกิดขึ้นผมอยากนำเรียนแบบนี้ครับว่าในการ แลกเปลี่ยนรู้ทางด้านความรู้ทางด้านแรงงานเนี่ยท่านครับ การเลิกจ้างเนี่ยอยากให้ท่านผู้ฟังนั้นค่อยๆพิจารณาตรงที่ว่ามันมีความแตกต่างจากคำว่าการลาออกด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในคำว่าการเลิกจ้างเองเนี่ยถามว่าแล้วเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราต้องเริ่มตรงที่ว่าการเลิกจ้างนั้นเป็นการแสดงเจตนาของนายจ้าง ที่ต้องการให้สัญญาจ้างนั้นสิ้นสุดลงอยากให้ให้เข้าใจเป็นแบบนี้ก่อนนะครับเมื่อสัญญาจ้างสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการตามกฎหมายกำหนดไว้กฎหมายจะกำหนดเรื่องเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ต่างๆของคู่สัญญาที่จะต้องปฏิบัติต่อกันด้วยนะครับเมื่อการเลิกจ้างเกิดขึ้นเมื่อสัญญาจ้างสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมาย ในการปฏิบัติกฎหมายนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบอกกล่าวล่วงหน้าด้วยนะครับก่อนที่จะมีการเลิกจ้างประเด็นเนี้ยเราก็ต้องให้ความสำคัญด้วยหรือแม้แต่กรณีของเงินต่างๆผมใช้คำนี้ว่าเงินต่างๆนะครับเช่นกรณีของค่าจ้างแล้วก็ควรควรไตร่ตรองดูว่าได้จ่ายครบแล้วหรือยังเพราะว่ามันจะไปมีส่วนเชื่อมโยงกับเรื่องของดอกเบี้ยด้วยถ้าเกิดเราพลัดหลงตกลืมในเรื่องเกี่ยวกับกรณีของการจ่ายเงินตัวนี้นะครับหรือแม้แต่กรณีของค่าชดเชยอันเนี้ยตามที่ท่านพิธีกรได้เปิดประเด็นไว้ ค่าชดเชยนั้นในเมืองไทยเราเนี่ยเป็นอีกเงินตัวหนึ่งครับที่กฎหมายกำหนดให้ให้นายจ้างมีหน้าที่ในการจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อเมื่อเลิกจ้างโดยลูกจ้างนั้นไม่ได้กระทำความผิดด้วยเช่นเดียวกันประเด็นเนี้ยก็ต้องเป็นการพูดถึงเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
ครับ
เมื่อมีการเลิกจ้างเกิดขึ้นอะไรบ้างที่ต้องให้ความสำคัญนะครับถ้าหากในแง่ของตัวนายจ้างเองเนี่ย ก็ต้องไตร่ตรองในเรื่องของทรัพยากรที่จะมาทดแทนประการแรกก่อนเลยนะครับว่ามีใครไหมที่จะมามาเป็นกำลังแรงงานแทนบุคคลที่เราจะเลิกจ้างไป หลังจากนั้นครับกฎหมายกำหนดว่าจะต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าด้วย
ครับ
ในกรณีที่สัญญาจ้างดังดังกล่าวสัญญาจ้างฉบับนั้นหรือลูกจ้างคนนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาในการจ้าง
ครับ
ก็แสดงว่าหากมีสัญญาที่กำหนดและครบกำหนดแล้ว ตรงนี้เองเนี่ยคำว่าครบกำหนดเองเป็นตัวตัวตัดขาดที่สำคัญคือว่าก็ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นกรณีสัญญาจ้างประเภทที่ว่าไม่มีกำหนดอันนี้เราก็มีการแจ้งให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบล่วงหน้า ประเด็นการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ยท่านพิธีกรได้ได้ตั้งไว้เนี่ยอยากนำเสนอเพื่ออธิบายสักเล็กน้อยว่าท่านครับ การบอกกล่าวล่วงหน้านั้นไม่ใช่เฉพาะหน้าที่ของลูกจ้างเท่านั้นก็เป็นหน้าที่ของนายจ้างด้วยเช่นเดียวกันแสดงว่าคู่สัญญาฝ่ายใดก็ตามที่ต้องการเลิกสัญญาจ้างอ่ะคนนั้นต่างหากมีหน้าที่ในการบอกกล่าวล่วงหน้าผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ได้นำความรู้ตรงนี้นะครับไปพิจารณาประกอบจากประสบการณ์ของท่านด้วยเพราะในข้อบังคับการทำงานหลายๆที่ครับ ไม่ใช่ว่าทุกที่หลายๆที่เนี่ยมักจะเขียนว่าทุกครั้งที่ ลาออกต้องบอกล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่านายจ้างเลิกจ้างต้องบอกล่วงหน้าหรือไม่อาจจะไม่เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้น ง่ายๆก็คือว่า คู่สัญญาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนายจ้างหรือลูกจ้างถ้าต้องการเลิกสัญญาจ้าง หากสัญญาจ้างฉบับนั้นเป็นสัญญาจ้างประเภทที่ว่าไม่มีกำหนดระยะเวลาในการจ้าง หรือถ้าเกิดจะอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปมีกำหนดก็จริงแต่ไม่ครบกำหนด ลักษณะเยี่ยงนี้เช่นนี้เนี่ยก็ต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบด้วยเป็นประเด็นนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นข้อพิพาทอยู่ในขณะนี้นะครับ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.